มิ่งมงคลหลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธสิมมาบุษราคัมล้ำค่า ตระการตาผ้าทอมือ เลื่องลือวัฒนธรรมผู้ไทย ก้าวไกลพลังงานทดแทน ดินแดนสัตว์โลกล้านปี
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอกุฉินารายณ์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดกาฬสินธุ์เลขที่ 100 หมู่ 13 ตำบลบัวขาว อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์นำทีมโดย นางไพบูลย์จันทร์พรหมผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุฉินารายณ์ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสกร.อำเภอกุฉินารายณ์ขอรายงานผลการดำเนินงานองค์กรนักศึกษาสกร.อำเภอกุฉินารายณ์ที่มีผลการดำเนินงานดีเด่นประจำปีการศึกษา 2566 ครูที่ปรึกษานางสาวพนาวรรณ สแบงบานโดยมีนายประชันชัยศาสตร์เป็นประธานคณะกรรมการองค์กรนักศึกษาสกร.อำเภอกุฉินารายณ์ขอรายงานข้อมูลการประเมินตามองค์ประกอบดังนี้องค์ประกอบที่ 1 การบริหารองค์กรนักศึกษาสกร.อำเภอกุฉินารายณ์มีการจัดทำแผนงานและโครงงานส่งเสริมองค์กรนักศึกษาโดยได้รับความเห็นชอบจากครูที่ปรึกษาและผู้บริหารสถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการองค์กรนักศึกษามีการประชุมวางแผนดำเนินงานตามแผนมีการประเมินและรายงานผลการดำเนินงานองค์ประกอบที่ 2 กิจกรรมช่วยเหลือนักศึกษาให้มีการพัฒนาการเรียนรู้และจบการศึกษาตามโครงสร้างหลักสูตรอย่างมีคุณภาพสกร.อำเภอกุฉินารายณ์จัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นเพื่อช่วยเหลือนักศึกษาให้มีทักษะด้านวิชาการและพัฒนาการเรียนรู้ให้สามารถเรียนจบการศึกษาตามหลักสูตรอย่างมีคุณภาพเช่นโครงการปฐมนิเทศและพิธีไหว้ครูนักศึกษาหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โครงการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นและมัธยมศึกษาตอนปลายโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมงในรูปแบบกลุ่มสนใจเช่นหลักสูตรการปักลายผ้าด้วยมือหลักสูตรการทำมาลัยกรจากผ้าขาวม้าหลักสูตรการทำถุงองค์ประกอบที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษาสกร.ให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานและการจัดกิจกรรมหน่วยงานและสถานศึกษาสกร.อำเภอกุฉินารายณ์จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักศึกษาปฏิบัติตนอยู่ในระเบียบวินัยของสถานศึกษาสังคมและชุมชนมีการประพฤติและปฏิบัติตนที่เหมาะสมตามวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามมีกิจกรรมเพื่อการทำนุบำรุงศาสนาการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ถูกต้องโดยมุ่งผูกจิตสำนึกด้านหลักธรรมของศาสนาสกร.อำเภอกุฉินารายณ์ได้นำนักศึกษาร่วมประเพณีวันลอยกระทงมีการส่งเสริมด้านสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษามีการจัดกิจกรรมที่มุ่งเน้นเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษามีทักษะในการเล่นกีฬาออกกำลังกายเพื่อการส่งเสริมสุขภาพความมีน้ำใจเป็นนักกีฬาพัฒนาอารมณ์จิตใจความสามัคคีความเสียสละมีสุขภาพพลานามัยที่ดีเช่นโครงการแข่งขันกีฬาสกรเกมองค์ประกอบที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนนักศึกษา สกรให้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม หรือเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชนและสังคม มีการจัดกิจกรรมการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ชุมชน มีกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสกรอำเภอ ชุมชน และสังคม มีกิจกรรมที่มีส่วนร่วมกับหน่วยงานในชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพนักศึกษา ส่งเสริมให้นักศึกษานำความรู้ไปใช้ในการวางแผนพัฒนาสังคมและชุมชน สกรอำเภอกุฉินารายณ์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ